ห้าห้าห้ายี่ห้า
ไม่มีตังทอนอ่ะเป็นเลขบัตร
ออกห้าห้าห้า
ค่ะ สวยมากเลยสีมันสดใส
สี่
สีสวยนะถ่ายรูปดูคุณรัฐดู เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ให้
ถ่ายรูปไอ้นู้นอยู่ดีๆลง
ฮะ
YouTube เลยเหรอ
ลง
ไอ้นู้นทำหน้า
อย่าสิ
ต้องถ่ายอย่างเงี้ยเห็นหน้า เห็นหน้าเขาต้องถ่ายอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย
อย่าสิไม่อยากเสนอหน้าเลย แล้วก็มะทับทิมทับทิมกรอบมะพร้าวกะทิใส่สลิมด้วย
ใช่ ใช่ใส่มะพร้าวกะทิด้วย
สอง ค่ะ
ชื่อร้านอะไรคะเนี่ย
บัวลอยคุณอ้นค่ะ
อ๋อ ค่ะ น่าทานทุกอย่างเลยเนาะ
จ้า
ร้านเปิดแล้วจ้าวันนี้
ร้านเปิดแล้วนะจ๊ะ วันนี้วันแรกค่ะ มาอุดหนุนกันได้
หลังจากที่ปิดไปสี่วัน
ใช่แล้ว แม่ค้าลาป่วยค่ะ
แม่ค้าลาป่วยไปสี่วัน
ทีนี้มาตำกันได้นะคะ
ค่ะ
แบบเต็มคิวค่ะ
ค่ะ คุณรัฐพูดได้เลยนะ เดี๋ยวพี่เอาลง YouTube ให้นะ
บัวลอยไข่หวานคุณอ้นรอสอสองร้อยสิบเก้านะคะแอดหาดใหญ่ค่ะ
อ้าวมาถ่ายบัวลอยอ่ะ นี่บัวลอยนะคะ
บัวลอยไข่หวานค่ะบัวลอยไข่หวานมะพร้าวอ่อนค่ะ
นี่นี่เจ้าของเขาคนนี้นะคะ
มีเผือกค่ะหน้าเมคาหน้าสุกมาก
หน้าสดมากเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไป
สงสารลูกค้า
ก่อนลูกค้า
ป้าเอาไอติมจาก ไม่เห็นน่ะ
นี่บัวลอยมะพร้าวอ่อนนะคะ ร้านคุณอ้นค่ะ
แล้วก็อีกถุงนึงคือทับทิมกรอบมะพร้าวกะทิไม่ใส่สนิมเนาะ
ค่ะ
เครื่อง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 เต้าถึงเครื่องเต้าถึง
ไหนคะเครื่องเต้าถึง
นี่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค โอเค หาเครื่องเต้าถึงไม่เจอ เดี๋ยวไปถ่ายให้ก่อนนะ
จ้า
แดงตังทอน
ห้าห้าห ห้ายี่ห้า
ไม่มีตังค์ทอนอ่ะ ไปเลข
อ๋อห้าห้าห้า
ห้าสิบห้าบาท ห้าสิบเลยนะพี่
ค่ะ สวยมากเลยสีมันสดใส
สี่
สีสวยนะถ่ายรูปดูคุณรัฐดู เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ให้
ถ่ายรูปไอ้นู้นอยู่ดีๆ
ฮะ
ลง YouTube เลยเหรอ
ลง
ไอ้หนูทำหน้าสวยๆนะ
อย่าสิ
ต้องถ่ายอย่างเงี้ยเห็นหน้าเห็นหน้าเขาต้องถ่ายอย่างนี้เห็นไหมนี่
อย่าสิไม่อยากเสนอหน้าเลย แล้วก็มะทับทิมทับทิมกรอบมะพร้าวกะทิใส่สลิมด้วย
ใช่ ใช่ใส่มะพร้าวกะทิด้วย
สอง ค่ะ
ชื่อร้านอะไรคะเนี่ย
บัวลอยคุณอ้นค่ะ
อ๋อค่ะ น่าทานทุกอย่างเลยเนาะ
จ้า
ร้านเปิดแล้วจ้าวันนี้
ร้านเปิดแล้วนะจ๊ะวันนี้วันแรกค่ะ มา
ของ
หลังจากที่ปิดไปสี่วัน
อุดหนุนกันได้ ใช่แล้ว แม่ค้าลาป่วยค่ะ
แม่ค้าลาป่วยไปสี่วันจ้า
ทีนี้มาตำกันได้นะคะ
ค่ะ
จัดเต็มทุกเมนูค่ะ
ค่ะ คุณรัฐพูดได้เลยนะ เดี๋ยวพี่เอาลงยูทูบให้
บัวลอยไข่หวานคุณอ้นรอสอสองร้อยสิบเก้านะคะแอดหาดใหญ่ค่ะ พี่มาขายบัวลอยแล้วก็ได้
อ่ามาถ่ายบัวลอยอ่ะ นี่บัวลอยนะคะ
บัวลอยไข่หวานค่ะบัวลอยไข่หวานมะพร้าวอ่อนค่ะ
นี่นี่เจ้าของเขาคนนี้นะคะ
มีเผือกค่ะ หน้าเมกาหน้าสุกมาก
หน้าสดมากเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไป
สงสารลูกค้า
ก่อนลูกค้า
ถ้าเอาไอติมกะทิ ไม่เห็นน่ะ
นี่บัวลอยมะพร้าวอ่อนนะคะ ร้านคุณอ้นค่ะ
แล้วก็อีกถุงนึงคือทับทิมกรอบมะพร้าวกะทิไม่ใส่สลิมเนาะ
ค่ะ
เครื่อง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 เต้าถึงเครื่องเต้าถึง
ไหนคะเครื่องเต้าถึง
นี่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค หาเครื่องเต้าถึงไม่เจอ เดี๋ยวไปถ่ายให้ก่อนนะ
จ้า